สวัสดีครับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับก็พบกับผมโค้ชเจเช่นเคยนะครับคลิปนี้นะฮะจะมาแชร์วิธีการเทรดนะครับด้วย Bollinger Band เพียงตัวเดียวนะครับนะฮะเทรดยังไงนะครับขั้นตอนการเข้าซื้อนะครับเข้าขายนะครับ Buy Sell เนี่ยทำยังไงนะครับไปชมคลิปนี้กันเลยครับ โอเคนะครับเพื่อนๆกดเข้ามาที่นะครับหน้าต่างกราฟแบบนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ที สี่ หรือ เอ็ม ที ห้า ก็ได้นะครับนะฮะเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะเพิ่ม indicator นะครับ Bollinger Band ครับกดตรงตัว F นะครับแล้วก็เพิ่มนะครับ indicator นะครับ แบบนี้เลยเลือกไปที่ Bollinger Band นะครับตั้งค่าช่วงเวลาที่ สี่สิบ นะฮะแล้วก็เอาเป็นเส้นสี ไหนก็ได้ที่เพื่อนๆชอบนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยผมจะตั้งเป็นสีออกขาวๆหน่อยนะเพราะว่าพื้นหลังของผมเนี่ยผมตั้งเป็นพื้นหลังสีดำนะครับ อ่านะครับเราจะดูยังไงนะครับนะผมจะใช้กรอบ สิบห้า นาทีนะครับในการเข้าเทรดนะ หนึ่งนะฮะผมเข้าเทรดยังไงเพื่อนๆดูนะนะครับวิธีการเข้าเนี่ยไม่ยากเลยนะครับถ้าหากกราฟอยู่ต่ำกว่าเส้นกลางของ Bollinger Band สังเกตนะมีสามเส้นเห็นไหมครับเส้นบนอันนี้บ่งบอกแนวต้านนะฮะเส้นล่างบอกแนวรับเส้นกลางบอกแนวโน้มนะครับนะนี่นะครับนะถ้ากราฟอยู่ต่ำกว่าเส้นกลางหมายความว่าเป็นไงครับแนวโน้มขาลงนะครับนะแนวโน้มขาลงนะครับนะนะครับดูแค่นี้เลยนะดู time frame ห้านาทีนะครับ stop loss เหนือราคา high ก่อนหน้าเล็กน้อยนะครับนะนี่ stop loss ที่โซนนี้สำหรับคนที่เข้าตรงนี้นะแต่เพื่อนๆเข้าบริเวณแนวต้านนะครับหรือว่าวาง pending ไว้ที่แนวต้านเนี่ยนะครับคุณก็ เอส แอล เหนือราคา high ก่อนหน้าแบบนี้นะครับนะงงไหม ถ้าเกิดว่าคุณเข้าบริเวณที่หนึ่งนะครับแล้วเรียกว่าแนว sell ก็คือ นะครับแนวที่กราฟเนี่ยอยู่ต่ำกว่าเส้นกลางใช่ไหมคุณก็ตั้ง เอส แอล เหนือราคา high นะครับแต่ถ้าคุณเข้าบริเวณแนวต้านนะเข้า sell นะครับหรือวาง pending sell ไว้เนี่ยอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมวาง sell ที่ สองสามเจ็ดสองจุดห้าศูนย์ นะครับเพื่อนๆก็ตั้ง เอส แอล เหนือราคา high ก่อนหน้าแบบนี้นะครับอ่าแล้วปรับตัวลงเนี่ยเราจะออกจากตลาดเมื่อไหร่นะครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะฮะ ถ้าเกิดว่ากราฟปรับตัวลงเนี่ยให้เพื่อนๆออกจากตลาดเมื่อ สมมติว่าคุณ sell ลงมาแบบนี้อ่าเห็นไหมกรอบนี้นะครับนะคุณ sell มาปุ๊บเนี่ยอยู่ๆฮะกราฟดันสูงกว่าเส้นกลางของ Bollinger Band ข้าม period สี่สิบนะครับคุณก็ออกจากตลาดจุดนี้นะครับหรือว่าปิด order sell นั่นเองนะนะครับทีนี้เวลาคุณ buy ฮะคุณจะออกจากตลาดยังไงเมื่อกราฟหลุดเส้นกลาง Bollinger Band ลงมาสมมติว่าถ้าเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ย กราฟเขาจะค่อนข้างชัดเจนเลยก็คือวิ่งอยู่บนช่องบนของ Bollinger Band เห็นไหมครับอ่ามีช่องบนกับช่องล่างช่องล่างเนี่ยกราฟเขาจะไม่ค่อยมาวิ่งเลย อ่าเพราะฉะนั้นวิธีการนะครับเพื่อนๆนะฮะถ้าคุณเข้า sell เนี่ยตั้ง เอส แอล ที พี นะครับเหนือ High แต่ถ้าคุณเข้า buy คุณก็ เอส แอล ต่ำกว่าราคา low เลยนะครับแบบนี้นะครับนะนะครับอ่าออกจากตลาดนะครับปิด order buy เมื่อกราฟหลุดเส้นกลางของ Bollinger Band ลงมาแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ sell ลงไปเลยนะครับ ตาม Bollinger Band ตามกราฟนะครับ เทคนิคนะครับนะ ตอนนี้มีสัญญาณอะไรเรื่องของการปรับตัวลงบ้างก็จะมีเรื่องของ pin bar นะสำหรับคนที่มองกราฟเทคนิคมอง price action เป็นนะครับนะแต่ว่าถ้าคุณใช้ Bollinger Band อย่างเดียวก็ได้นะครับนะ ครับเป็นยังไงบ้างนะฮะสำหรับคลิปความรู้ดีๆแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมโค้ชเจคุณเจนด้วยนะครับที่สำคัญนะฮะถ้าเกิดว่าคุณชอบนะฮะการเรียนรู้การเทรดนะครับเรามีกลุ่มสอนเทรดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสามารถกดที่ลิงก์ในโปรไฟล์ TikTok ได้เลยครับ